เราพามาดูครับคู่สุดท้ายในการแข่งขันครับสองเก้าหกเก้าครับรุ่นโอเพ่นชิงกันเองครับเลยไม่มีการแข่งขันรอบชิงครับ
เจ้ากวางบอกคำเดียวเพราะเอิ้น
เจ้ากวางไข
ไอเสือซูโม่คำเดียวจบครับ
เสียซุ่มครับ
โอเคครบเวลาพร้อมเราปล่อยเลยครับ
มาครับมาดูครับ นักกีฬาพร้อมครับ ปล่อยครับ
ปล่อยเอา
เจไดจี้มา
จี้มาจี้มา
จี้นะหน้าตรงเร็ว
หน้าตรงครับ
ตรงเร็ว
เอา
เค โอ หรือเปล่าครับ เค โอ หรือเปล่าเจไดแต่งหน้าเร็ว แต่งหน้ามา
แต่งหน้ามันจากจุโลอ่ะ
มามาน็อกไหม
หาคนเดียว
น็อกไหม
หาคนเดียว
น็อกไหม
หาคนเดียว
รุ่นนี้
อ๋อรู้ครับอะไรครับ
เรียบร้อยครับ
หนึ่งศูนย์ก่อน
เจไดครับเจไดยังเหรอ
มันจะแก้จะแก้มันเลยหลบร้อง
สามสิบวินะครับเนาะ
เจไดเสียซุ่มสไนเปอร์ครับโอ้โห
สามสิบวิครับ
เจไดครับวันนี้สามแชมป์ครับ
โอ้ยังเปิดหล่นแล้วมีซุยแตงโต่งอยู่
สวยงามรุ่นใหญ่ครับแล้วก็รุ่นเล็กเจไดสวนชมครับอันนี้เจไดอย่างเหรอ
เสียซุ่ม
เสียซุ่มแล้วแหมใบเหรอ
ใบ
สามใบเนาะ
เสือภูเขา
เสียภูเขาโอ้โหสองหกนะแชมป์มด โอ้โหนี่เจไดมาดีเหลือเกินครับเขาฝากมากี่ตัว
โอเคปล่อยครับ
ครับเจไดมาแรงครับ เจไดมือทองแล้วครับตอนนี้ครับ สามแชมป์ได้แล้วครับ เป็นของ เจไดจากเชียงใหม่ เรียบร้อยไหมเรียบร้อยไหม
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ขานักแข็ง
ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น
เออเออขาครับผม
สองศูนย์ครับ
หน้าฉีกเกอร์หน้าฉีกเกอร์
เอา
มันหลอกตั้งแต่หลอก
ครับ ตกเวทีครับสองศูนย์ครับหนีหน้าหนึ่งศูนย์ครับหมุนเตี่ย หนีหน้าได้หนึ่งศูนย์ครับทำคู่ต่อสู้มีอาการครับ แล้วก็ตกเวทีครับสองศูนย์ครับ โอ้โหครับเวลาแค่สองนาทีครับผ่านไปครับ แต่ก็ได้รองแชมป์ถึงสามใบนะครับครูโดนครับมาตรฐานจริงๆครับค่ายนี้ครับ นานๆมาทีครับ
จ่าละ
โล
ไป ไปหาเองครับไปหาเอง
เจไดมาใกล้ๆมาใกล้ๆไอ้นั่นมันมาสู้แล้ว เอาเฮ้ยตีไข่แตกยังไม่ติด
ลงมาแล้วลงมาแล้ว
ติดไหมไม่ติดครับหลุดครับ
ลงมา
มา
หลุดครับ
ถอดมา
ลุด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 
ถอดมาถอดมา
เอา
เอา เอา
เอา
สแกนสแกน
ได้ละ เรียบร้อยครับ
สวยงาม
แรงแรงแรง
เรียบร้อยยอมครับยอมครับ
สวยงาม
ยอมจริงๆครับ
สวยงามสวยงาม
น่าอยู่ละ
เอากำ
มีกี่ขานั่น
เรียบร้อยครับยอมครับยอมครับโอ้ยยอมครับ
กำ
เรียบร้อยครับ ปอเตะกรรมการแยกเตะ นะครับ
เช็คสภาพกวาง
หนีหน้ากระจบนะครับ ยังเรียบร้อย เรียบร้อย
มา
ยอมเถอะครู
อยู่กับลงก่อนเลยมา
สองศูนย์
ยอมเถอะ
อ่าอยู่กับลงก่อนเลยมา
โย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 
อยู่ครับยังบอลลนนะครับ
มันจะใครไปขนาดละ
เหลืออีกนิดหนึ่งครับ
อ่ามา
เอาเสียง
มาถึงนี่แหละเอาเสียง
เอามา
เอา
มาดิ
เรียบร้อย
โอเค
เจไดครับหมุนโชว์ครับหมุนโชว์ก่อนครับ
อ่าหนึ่งสเต็ป
หมุนโชว์ครับ
เจไดได้ไปนะครับ
เจไดครับ หมุนโชว์ครับ หมุนอีกรอบครับ
อ่าโซ
หมุนโชว์อีกรอบครับแชมป์ครับ หมุนโชว์กองเชียร์หมุนโชว์ไลฟ์สดหนะครับ โอเคครับ โอ้โหครับมือทองครับวันนี้ครับสามแชมป์ครับ